เหมือนว่าให้ดูคลิป ถ้าเกิดว่าเขินคือจะโดน
ใช่
กูไม่กลัวอยู่แล้วกูพวกนี้กูดูหมดแล้วกูจะเขินได้ไง กูดูหมดแล้วจ้าเนาะ มึงก็ยี่ มา ไม่ไหว
มุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมานะ ของ The Snack นี่ อันนี้ ก็เลยอยากจะให้แตงดูบ้างนะคะ ว่ามันจะเขินหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปเรียกแตงมาก่อนนะคะ มันอยู่ในห้องนะทุกคน เราเตรียมคลิปมาเต็มเลย ไม่รู้ว่ามันจะเขินหรือเปล่า แตง
ทำไมเขามาโต มีอะไรจ๊ะ
มานี่หน่อย
ไปไหน
กูมีอะไรให้ดู
ไม่ไป
แป๊บเดียวมึ
กูหลับแล้วมึง
งมันสนุกมากเลยนะเว้ย กูบอกเลย ถ้ามึงดูอ่ะ เหมือนมึงเกิดใหม่ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่4 รอบ ก็ยังไม่เคยดูมาก่อน
จริงไหม
จริง อ่ะ ไป 2,000 <laughs> หน้าแค่ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าออฟฟิศไป แป๊บเดียว เร็วค่ะ
ยืนไม่ได้พักเลยมึง
กูมีคลิปให้มึงดู
คือตั้งกล้องพร้อมไฟพร้อมงงว่าดูอะไรครับ
กูมีคลิปให้มึงดู เดี๋ยวมึงดูเรียงเลยนะ แล้วถ้ามึงเขิน มึงโดนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วมีแป้งด้วย
เดี๋ยวกูไม่เล่น
เริ่มค่ะ คลิปแรก ไม่ค่ะ
กู
ไม่ค่ะ นั่งแล้ว
จริงวะเนี่ย
จริงค่ะ
ถ้าเขินเหมือนว่าให้ดูคลิป ถ้าเกิดว่าเขินคือจะโดน
ใช่ ใช่
ยังไง โดนยังไงนะ
โดนไงนะ
มา กูไม่กลัวอยู่แล้ว กูพวกนี้กูดูหมดแล้ว กูจะเขินได้ไง กูดูหมดแล้วจ้าเนาะ
มึงไม่เคยดูแน่นอน
จัดไป มาครับทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มที่อันแรกกันเลยนะครับผม คือบอกก่อนนะต้องไม่รู้นะทุกคนนะว่าไฟล์แต่ละไฟล์มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้รู้เลยรู้ไงรู้เลยว่าเรื่องมิวกลัฟแต่กูไม่เขินนะเพราะกูดูแล้ว
จริงเหรอ
กูว่านะ ทำอย่างอื่นที่มึงถนัดกันดีกว่า
มึงก็ยี่
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
เขินเองแต่อยากดี
กูเขินตอน มึงเขินหน่อย มึงเขินเหรอมึงเขินเหรอ
เปล่า
วันหยุดทั้งที กูอุตส่าห์จะให้มึง นอนสบายสบาย
กูไม่ได้ขอมึงซะหน่อย
อุ้ยนี่พี่พีบิวกิน
อืม ทำอะไรดีอ่ะ ตรงเนี้ย
มา ไม่ไหว เขินมานี่ เขินเหรอ
กูกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยเติร์ด แล้ว คำตอบของกูอะ
โอ้โหตอนนั้นโคตรฟินเดี๋ยวจะบอกให้ที่กูดูอ่ะ
对对对，怎么说？
แพทริกกับเอ้ย นี่มันนี่อะไรนะ แคทแพทริกกับแคทใช่ป่ะ
เออ
เออคือแพท
哇！你不要杀我！Again, again, again.
เอ้ยกอดกันอ่ะ
还没，
โอ้จิ้นมากอ่ะ จิ้นจริง โอ้แพทริกน่ารัก เมื่อกี้ตะกี้วันนี้
好的。你可以给我一个词吗？ Describe me，因为我现在想学中文，所以
Oh, I have a very good word for you. 弟弟。你说我
รู้สึกที่เหมือนแพทริกกำลังคิดบางอย่าง
你是臭哥哥，
那你我是臭弟弟。
你是。
ทุกคนมีคลิปไหนที่คุณจะไม่โดนบ้างไหมก็คือโดนมาตลอดเลยเหรออะไรยังไง
Can I go on your back and do something cute on your cheeks? Okay. One, two, three.
โอ้ย มึงทำไมเขาไม่มีทำไมแพทริกไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยเหรอน่ารักมากเลยเนาะ
ถ้าวันไหนที่กูไม่อยากควบคุมอะไรแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่เคยดูตอนนี้ไม่เคยดูเลย
กูก็จะปล่อยลมหายใจ แล้วก็จมลงไป แม่งโคตรรู้สึกดีเลย
เดี๋ยวลงไปลึกขนาดนี้เลยเหรอ ที่ที่ไม่มีใคร บิวกิ้นได้เป็นตัวตัวเองขั้นสูงสุด ไม่ต้องสนใจใครนี่แหละ ถ้าเป็นกูอยู่น้ำหน้ากูอย่างเงี้ย มึงว่าฟินปะ
ไปกันหน้าแดงหลอด
แต่เป็นกูไปขี้มูกแล้วไม่ลงมา ยังเฉยๆอยู่ ถูกปะ
เกินไปแล้ว
รู้จับนมจับนมเหรอ เดี๋ยวยังไม่ได้เกิดเลย อุ้ยขยี้ปากขนาดนี้เลย คำถามที่อยู่ในหัวตอนนี้คือกั้นหายใจนานขนาดนี้เลยเหรอควรไปแข่งชิงแชมป์นะ
อย่าสงสัย
เออ
อย่าสงสัย
แต่ว่า
คือไหนเนี่ยตอนเนี้ย
第一，虽然奥斯卡今天不是他们组的中心位，但在我心里你永远是中心位。
我也认为，
ฮอตเทา
我也这么认为。你在我心里也永远都是那个 C 位。
อุ้ย อุ้ยจบรถจบเร็วมาก ไบร์ทวิน
เออ ลูกหัวมึง
นะ กูก็ว่า
เฮ้ย
น่านอนเนาะ เทสปูอะ กูน่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วไม่น่านอนสีดำตั้งนาน
อุ้ยมาเลย
มึงจะเทสอะไรตรงนี้
มีกันแล้วนะ
ก็กูจะเทตรงเนี้ยกูนอนตรงเนี้ยเมื่อกี้กูก็นอนตรงนี้
วัดพอดีแม่ซื้อ
จบเลย
ใครใครใครอ่ะคน
โอเคครับทุกคนพอก่อนดีกว่าทุกคนก็คลิปนี้ถือว่าลงทุนมากนะครับผมที่แตงทำแบบนี้นะครับเพราะว่าจริงๆถ้าคุณนอนอยู่เฉยแต่กี้ก็คือไม่โดนอะไรแต่นี่คือยอมโดนนะครับทุกคน เจ๊ ก็คือว่าจริงๆตอนเนี้ยสภาพข้างบนอาจจะแบบยังดูเลือมๆอยู่แต่ว่าจะบอกว่าข้างล่างดูดิทุกคน เธอมันหมาตกโคลนก็จะบอกว่าคลิปนี้สนุกมากทุกคนไม่เคยจะทำเลยแล้วก็ขอบคุณ The Snack ด้วยนะครับผมที่เป็น reference ให้เรานะครับทุกคนก็เขาโดนกันปะเขาโดนกันปะ
โดนดิ
แล้วกูจะเหลืออะไรล่ะกูดูวายขนาดเนี้ย
ใส่แว่นด้วยแต่กูไม่อยากให้มึงใส่กูอยากให้มึงนอนเยอะๆ
อ๋อถือว่าตอนเนี้ยเหมือนกูเห็นวิญญาณขาวๆเต็มเลยนะเว้ยเต็มสตูเลยนะเว้ยตอนเนี้ยโอเคครับทุกคนก็ใครอยากทำคลิปนี้อีกนะครับผมก็คอมเมนต์เอาไว้เยอะถ้าถึง 1,000 ไลค์จะทำให้อีกแล้วก็ให้ทุกคนนะคอมเมนต์นะว่าพี่แตงคู่นี้อะไรเงี้ยเขียนเอาลิงก์ของคุณอะแปะเอาไว้ข้างล่างนะครับผมว่ามีลิงก์ไหนบ้างอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยเนี่ยไปเก็บคลิปแล้วก็ทำอีกนะครับถ้ามีคนดูชอบนะถ้าใครเพิ่งชอบมากเลยเพราะเจ็บโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปล้างหน้าด้วยอินโนก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิวขึ้นนะครับทุกคนบ๊ายบาย